สวัสดีครับ เจอกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเอกนะฮะ วันนี้เรามาเติมอาหารใจ อาหารกำลังใจ แล้วก็อาหารสมองให้กันและกันกันและกันนะครับ กับเรื่องราวดีๆครับ วันนี้ที่จะมาพูดคุยครับ จริงๆแล้วคนเราเนี่ย การที่จะประสบความสำเร็จ หรือว่าการที่จะมีความสุขในชีวิตเนี่ย แค่มีความคิดที่จะเปลี่ยนครับ ชีวิตเราก็จะถูกเปลี่ยนไปตามความคิดที่เราได้เปลี่ยนมันครับ ดังนั้นวันนี้ครับ ใครที่เข้ามาชมไลฟ์ในวันนี้นะครับ สามารถทักทายเป็นเอกได้นะครับ เรามาพูดคุยกันนะครับ เรามาเติมเรื่องราวดีๆให้กันและกันนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้นะฮะ ถ้าเราสังเกตได้นะครับว่าไม่ว่าเราจะไปไหนมาไหนเนี่ย เราจะสังเกตเห็นได้ชัดว่าทำไม ครอบครัวหนึ่งหรือว่าคนคนหนึ่งดูมีรายได้ ดูรวย อีกคนหนึ่งในสังคมดูจน ทำไมความแตกต่างถึงค่อนข้างที่จะชัดเจนในสังคมแล้วก็โลกใบนี้ครับ จริงๆแล้วมันมีความลับแล้วก็มันมีมันมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ในนั้นครับ ที่ทำให้หลายๆอย่างครับ คนเราจึงเปลี่ยนต่างกันได้นะครับ วิธีคิด เป็นสิ่งที่จุดประกายทำให้หลายๆคนครับ กลับมารวยได้ทำให้หลายๆคนจากที่เคยสำเร็จกลับมาแย่ลงก็ได้เช่นกันนะครับนะ ดังนั้นวันนี้ครับ ผมจะมาพาคุณทุกๆคนครับ ไปอยู่ในวิธีคิดที่จะทำให้คุณเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของความสุข อยู่ในพื้นที่ของความร่ำรวยกันละกันนะครับ ได้ไปเจอหนังสือ ได้ไปอ่านเรื่องเล่า ได้ไปฟังประสบการณ์หลายต่อหลายอย่าง ก็เลยเอาทั้งหมดเนี่ยมาเล่าให้กับทุกๆท่านได้ฟังกันในวันนี้ แล้วก็ได้ชมกันในวันนี้ด้วยเช่นกันนะครับ เขาบอกว่าสามสิ่งครับที่ทำให้คนเรานั้นต่างกัน ระหว่างคนจนกับคนรวยมีอยู่สามสิ่งครับที่ต่างกันครับ จริงๆแล้วถ้าเราจะสังเกตนะครับว่าคนเราเนี่ยก็มีสองมือสองเท้าเหมือนเหมือนกัน นิ้วเท้านิ้วมือก็มีอย่างละสิบเช่นกันครับ แต่ทำไมความสำเร็จ ทำไมความร่ำรวยของเราจึงต่างกัน อันนี้แหละคือสิ่งที่น่าสงสัย อันนี้คือสิ่งที่น่าค้นหานั่นเองครับ วันนี้ครับผมก็เลยอยากมาสรุปครับกับสามหัวข้อหลักครับ ที่จะทำให้เรามีความต่างระหว่างคนอื่น วันนี้เราจะพาคุณทุกๆคนครับ มารวยด้วยกัน การรวยในวันนี้ไม่จำเป็นต้องรวยเงินทองก็ได้นะ รวยความสุข รวยเพื่อน รวยสิ่งแวดล้อมที่อยู่แล้วแบบเรามีพื้นที่ของความสุขของเรา อันนี้เราก็ทำให้รวยได้เช่นกันนะครับ โอเคนะฮะ มาเรามากันครับ สิ่งแรกครับที่ทำให้คนหลายๆคนต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นคนจนหรือคนรวย เขาต่างกันในเรื่องแรกคือ เราถ้าเราเป็นคนที่ไม่รอ ไม่ง้อ ไม่พึ่งพา และไม่มีข้ออ้าง นี่แหละครับ เรากำลังอยู่พื้นที่ของคนที่กำลังจะร่ำรวยครับ เพราะอะไร วันนี้ต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ผมไม่ได้ให้ทุกคนแบบรวยแบบว่ารวยแบบเห็นแก่ตัว รวยแบบทางลัดไม่ใช่นะ แต่วันนี้เรารวยบนหลักเหตุผล รวยคุณรวยผมต่างกัน คุณคิดว่าวันนี้มีเงิน หนึ่งหมื่น บาทในบัญชีก็รวยแล้ว บางคนคิดว่ามีเงิน หนึ่งแสน บาทก็ถือว่ารวย บางคนคิดว่า สิบ ล้านก็ถือว่ารวย แล้วแต่ครับ ความร่ำรวยของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันในวันนี้คือเราต้องการทำให้คุณเนี่ยรวยแล้วมีความสุข นี่นะฮะ นี่คือ point ของมัน นี่คือประเด็นของมันครับ เราจะมามีความสุขบนความร่ำรวยที่เราสามารถออกแบบความร่ำรวยในสไตล์ของตัวเราเองได้ครับ สิ่งแรกที่บอกครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่มีความสุข และคนที่เขารวยกันเนี่ยเขาไม่รอ ไม่งอ ไม่พึ่งพา และไม่มีข้ออ้างครับ ความคิดของคนที่จนเนี่ย เขามักจะคิดว่าเขาจะรอคอย เขาจะไขว่คว้า เขาจะรอคอยวาสนา เขาจะหาข้ออ้างอยู่ตลอดเวลาครับ เพื่อสนับสนุนในสิ่งที่ เออ อย่าเพิ่งไปทำมันเลย เพราะใครๆเขาก็เป็นกัน อะไรเงี้ย ยกตัวอย่างตอนนี้เนี่ย ถ้าเทรนด์ตอนนี้คือผักชีแพงถูกไหม ผักชีแพงคนกลุ่มนี้เนี่ยคนบางกลุ่มก็ ก็จะเลือกที่จะตำหนิรัฐบาล เลือกที่จะด่ารัฐบาล เลือกที่จะนั่นนู่นนี่นะครับเนาะ แต่ถ้าอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็มองว่าบางเรื่องเนี่ยเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตาม ตามสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ แล้วสิ่งที่เราสามารถควบคุมมันได้คืออะไรนะ เราก็เลือกครับ เลือกที่จะทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เราเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นมามากขึ้นนะครับ หรือว่าเราจะหาทางออกเลยว่าเออในเมื่อตอนนี้ผักชีแพงก็อย่าเพิ่งไปกินผักชีมัน <laughs> นะหรือว่าเลือกที่จะปลูกผักกินเองก็ได้ เห็นไหมว่านี่คือนี่คือมุมมองครับ นี่คือมุมมอง นี่คือการการคว้าโอกาสของเราครับ ว่าเราต้องการมองอะไร เราต้องการอะไรด้านไหน เพื่อให้ชีวิตของเราดีขึ้นนั่นเองครับ สิ่งที่กำลังจะบอกอีกสิ่งหนึ่งคือในทุกๆโอกาสครับ ย่อมมี อ่าในทุกๆวิกฤต ไม่ใช่ทุกโอกาส ในทุกๆวิกฤตเนี่ยย่อมมีโอกาสอยู่เสมอ ถ้าเราไม่คิดว่าเราจะเป็นคนที่แพ้ครับ เราก็จะมองเห็นโอกาสในวิกฤตนั้น เราจะมองเห็นทางออกในวิกฤตนั้นครับ แม้ว่าเราจะต้องใช้ระยะเวลามากกว่าคนอื่นนะ เราก็จะรู้เลยว่าเฮ้ย มันมีโอกาสที่จะเจอทางออก มันมีโอกาสที่จะเจอวิถีทาง มันมีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จหรือมีเส้นทางในแบบของเราได้ ดังนั้นอย่ารอครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ตัวเราอ่ะต้องเป็นที่พึ่งของตัวเราเองครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าสิ่งไหนจะเป็นสิ่งที่ มาปรับปรุงหรือว่ามาเปลี่ยนแปลงตัวเราเองเนี่ยเราอย่ามองว่านั่นคือนั่นคือสิ่งที่จะทำให้ตัวเราต้องเปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้เดินต่อครับ ไปต่อฮะในสไตล์ของเราอย่ารออย่างง้ออย่าพึ่งวาสนาครับพึ่งตัวเราเองเนี่ยแหละ ตัวเราเองคือผลลัพธ์ของความสำเร็จตัวเราเองคือวิธีการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเราเองครับนี่คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองครับคนที่ประสบความสำเร็จหรือคนที่ร่ำรวยเนี่ยเขาจะมีเพื่อนสนิทครับมีเพื่อนสนิทที่ชื่อว่า วินัยใจสู้ฮะ เพื่อนสนิทของเขาชื่อเขาว่าวินัยใจสู้ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าหลายๆคนเริ่มต้นที่อยากจะทำอะไรให้ชีวิตของเราดีกว่าเดิมนั้นต้องอาศัยแรงจูงใจต้องอาศัย passion ครับ ซึ่งไม่ผิดฮะ ต้องบอกว่า passion เป็นสิ่งสำคัญครับที่จะคอยขับเคลื่อนตัวเราเนี่ย พาเราไปสู่เป้าหมายพาเราไปสู่หนทางของความสำเร็จพาเราไปหาวิธีการใหม่ๆเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเราเองให้ประสบความสำเร็จนั่นเองครับ และแน่นอนว่าเวลาเราทำอะไรก็ตามแต่ครับถ้าเราไม่มีแรงขับเคลื่อนหรือพลังขับเคลื่อนเนี่ยเวลาเราเจอปัญหาเราก็จะหยุด เราก็จะท้อเราก็ไม่อยากทำมัน ถูกไหมครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันยากจังเลย ทำไมมันหนักจังเลยสำหรับเรา แต่ถ้าวันนี้ครับในอีกมุมมองหนึ่งครับถ้าเราเป็นคนที่ มีใจที่สู้มีใจที่เป็นนักสู้มีใจที่อยากประสบความสำเร็จมีใจที่อยากจะเดินต่อไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะลองสักตั้ง มันไม่มีอะไรเสียหายในชีวิตครับ ไม่เคยขายออนไลน์วันนี้ลองสักตั้ง กลับมาขายออนไลน์ดูไม่มีอะไรเสียหายไม่เคยออกมาไลฟ์สด เฮ้ย เขาบอกว่าไลฟ์สดมันจะทำให้ engage ดีขึ้น ลองออกมาไลฟ์สด สู้ครับ ใจต้องสู้กับสิ่งที่ไม่เคยทำมันเป็นเรื่องปกติครับที่เราจะค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ากังวลวิตก กับสิ่งที่เราไม่เคยทำแล้วเราก็จะกลัวมันเป็นธรรมดา แต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกครับว่าจริงๆแล้วความกลัวมันเกิดมาพร้อมกับเรานะฮะในเมื่อเรารู้ว่ามันเกิดมาพร้อมกับเราแล้วอยู่เคียงข้างเราเราก็เอาความกลัวมาเป็นเพื่อนสนิทเราซะ เราให้ความกลัวยอมรับในผลลัพธ์ที่เรากำลังจะทำครับก็ทำไปแบบกลัวๆนั่นแหละ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงไม่รู้แต่ที่รู้คือใจเราสู้ อีกสิ่งหนึ่งครับเราต้องสม่ำเสมอกับมันด้วย สม่ำเสมอกับสิ่งที่ทำ ต่อเนื่องหลายๆคนครับกำลังทำทำออกมาดีละ ในช่วงที่ทำออกมาดีเนี่ยปรากฏว่าหยุดทำไปช่วงหนึ่งโพสต์ขายของทุกวันวันที่หนึ่งโพสต์ขายของวันที่สองโพสต์ขายของวันที่สามโพสต์ขายของวันที่สี่โพสต์ขายของผ่านไปทุกๆวันโพสต์ขายของมีอยู่วันหนึ่งหยุดโพสต์ครับ ปรากฏว่าในช่วงที่หยุดโพสต์อะบางครั้งมันอาจจะมีจังหวะของลูกค้าที่กำลังมองหาจะซื้อสินค้ากับเราอยู่แต่ปรากฏว่าเราหยุดโพสต์ครับเราปิดร้านครับ หยุดโพสต์เท่ากับการปิดร้านฮะ พอเราหยุดโพสต์ เป็นไงฮะลูกค้าไม่เจอเรา ไอสิ่งที่เราทำมาทั้งหมด อีกนิดนึงครับ เกือบได้ละ อีกนิดนึงครับ เกือบขายได้ละ แต่เราหยุดไว้ก่อน ลูกค้าก็ไปซื้อกับคนอื่น ดังนั้นใจต้องสู้ ความสม่ำเสมอต้องมีครับ โอเคไหม นี่คือเรื่องที่สองครับ ที่เรากำลังจะพาตัวเราเองเนี่ยมาต่างจากคนทั่วไป เรามาสำเร็จในสไตล์เรา เรามามีรายได้มาร่ำรวยในสไตล์ที่เราต้องการครับ โอเคนะ อีกเรื่องนึงครับ เราต้องใช้เงินให้เป็นครับ นี่ การใช้เงินให้เป็นในที่นี้หมายความว่า เราต้องรู้ก่อนว่า การใช้เงินเพื่อต่อรายได้เนี่ย อะไรควรใช้ อะไรไม่ควรใช้ บางอย่างมันไม่ใช่สิ่งจำเป็นณตอนนี้ทันที หลายๆคนนะฮะ ผมก็เหมือนกัน มีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งของมันจำเป็นต้องมี แน่นอนครับ ไอ้คำว่าของมันจำเป็นต้องมีเนี่ย มันก็จะมาพร้อมกับภาระหนี้และบัตรเครดิตที่เป็นหนี้ สุดท้ายท้ายสุด พอกลับมามีสติอีกครั้งหนึ่งของสิ่งนี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ ถูกไหมครับ แต่ถ้าเราใช้สตินิดหนึ่งกับการใช้เงินที่เรามีอยู่ การลงทุนในวันนี้เราสามารถลงทุนแล้วมันก่อให้เกิดรายได้ในอนาคตอันใกล้นี้ได้หรือไม่ แล้วถ้าได้แล้วได้เท่าไหร่ คุ้มไหม จึงจะเป็นอย่างยิ่งครับที่หลายๆคน ต้องบอกว่าพาตัวเองพัฒนาตัวเอง เพิ่มศักยภาพให้กับตัวเราเอง ในการที่ไปเรียนคอร์สออนไลน์ ไปเรียนคอร์สนั่นนู่นนี่ เป็นเรื่องดีครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนคอร์สออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการยิง ad การปรับบุคลิกภาพ การสร้าง personal branding การปิดการขาย whatever เรื่องราวเกี่ยวกับการขายบนออนไลน์ ก่อนที่จะลงทุน ลองลงทุนกับตัวเองในการศึกษาหาความรู้แบบฟรีๆ ก่อนดีไหม ถ้าเราศึกษาหาความรู้แบบฟรีๆ แล้วเราทำได้ แล้วมันใช่ เราค่อยไปเติมศักยภาพของเราเพิ่มเติมดีครับ อันนี้เป็นเรื่องดีครับ นี่คือการต่อเงินครับ การต่อรายได้ หลายๆคนวันนี้นะฮะ ต้องบอกว่า เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ดูดี เฟอร์นิเจอร์หรู แต่เงินในกระเป๋าไม่มี กับอีกกลุ่มหนึ่ง ใส่เสื้อผ้าซ้ำแล้วซ้ำอีก ใส่เสื้อผ้าดูแล้วแบบไม่มีราศีเลย แต่มีเงินเหลือเฟือ ดังนั้นวันนี้เนี่ย ถ้า choice ที่เลือกได้ เพื่อนๆจะเลือกแบบไหนครับ ระหว่างดูดีแต่ไม่มีอะไรเลยกับ ก็ดูไม่ได้แย่แต่เงินเหลือเฟือ แน่นอนครับ ผมไม่ควรถามด้วยซ้ำ หลายๆคนเลือก choice ที่สอง แต่การเลือก choice ที่สองเนี่ย สิ่งที่จะต้องควบคุมให้ได้คืออารมณ์ ความอยาก ความโลภ ความต้องการเป็นเจ้าข้อเจ้าของของเราว่า จริงหรือเปล่า สิ่งนั้นเราควรที่จะได้มาทันทีจริงหรือเปล่า ถ้าใช่ โอเค เราไปต่อรายได้ให้กับเรา ตัดการตัดสินใจ แต่ถ้ายังไม่ใช่ ใจเย็นๆ นิ่งๆไว้ก่อน มีสติคิดให้รอบคอบ ตัดสินใจในพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง ว่ามันใช่จริงหรือเปล่า ถ้าใช่จริงค่อยซื้อ ถ้าไม่ใช่จริงก็อย่าเพิ่งซื้อนะครับนะ นี่คือสิ่งที่ที่อยากจะบอกทุกๆท่านว่าเราลองใช้เงินให้เป็นครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยการที่เราทำตัวหรูหรา ฟุ่มเฟือย ดูดี ให้สังคมยอมรับ แต่ข้างในของเราเนี่ยหดหู่ เศร้าใจ แบบนี้สักวันหนึ่งมันจะกลับมาทำลายเราตัวเราเองครับ แล้วบนโลกของออนไลน์อ่ะมันเป็นโลกที่ความจริงมันปิดไม่มิด แล้วก็ไม่มีความลับอะไรบนโลกของออนไลน์ มันสามารถเช็คได้ สามารถตรวจสอบได้นะครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกไว้นะครับว่า วันนี้ครับ ถ้าเราเจออะไรก็ตามแต่ครับ เจอปัญหา เจออุปสรรค ให้มองว่ามันคือเรื่องปกติ อย่าไปตัดพ้อ อย่าไปต่อว่า อย่าไปรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ทำให้ฉันเนี่ยไปต่อไม่ได้ครับ แต่ลองคิดว่ามันคือสิ่งท้าทาย มันคือสิ่งที่จะทำให้เราพัฒนาศักยภาพ ด้านสติ ด้านอารมณ์ ด้านความรู้สึก ด้านความคิด แล้วเป็นแรงผลักดันให้เราหาวิธีการ หาหนทางให้ไปต่อในสิ่งที่เราต้องการได้ วันนี้คุณเราเกิดมานะ พวกเราเกิดมาเนี่ย มีเขาเรียกว่าเกิดมาในครอบครัวที่แตกต่างกัน เราไม่สามารถที่จะเลือก ว่าจะเกิดในครอบครัวที่สมบูรณ์แบบได้ แต่ในเมื่อเราเกิดมาแล้วครับ ผมบอกเลยว่าเราเลือกที่จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยสมบูรณ์แบบได้ จริงครับ เราสามารถทำให้ตัวของเราเนี่ยสมบูรณ์แบบได้จริงๆนะ นี่นี่คือสิ่งที่ คือสิ่งที่ที่อยากจะบอกทุกๆท่านนะครับ ว่าวันนี้ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จ เออ เราลอง เราลองเปลี่ยนตัวเองมาเป็นแบบนี้ดู แล้วเราจะรู้เลยว่า เอ้ย มันสำเร็จได้ไม่ยาก แล้วมันสำเร็จแบบมีความสุข มันสำเร็จแบบไม่เคยเดือดร้อนใครด้วย ปัญหาที่เกิดขึ้น เหมือนที่ผมบอกตอนต้นว่า เราเกิดมาเนี่ย เราเกิดมาเพื่อมีความสุขของตัวเราเอง แล้วการที่เราจะเก่งขึ้น แกร่งขึ้น เราต้องเจอกับปัญหาครับ เราต้องเจอกับอุปสรรคครับ เราต้องเจอกับทุกๆเรื่องราวครับ แต่ทุกๆครั้งที่เราเจอเรื่องราวพวกนี้ครับ บอกเลยว่ามันคือการ develop การพัฒนาตัวเรา ให้เก่งขึ้น ให้แกร่งขึ้น ถ้าเราก้าวข้ามผ่านปัญหาได้ ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคได้ เราจะรู้เลยว่า เฮ้ย มันง่าย มันไม่มีอะไรยากเลยในชีวิตนี้ แล้วพอเราแก้มันได้ครับ เราย้อนกลับไปไปที่ปัญหาที่เราแก้มันได้เนี่ย เราจะบอกเลยว่า เฮ้ย เราเก่งว่ะ เราสบาย ขอบคุณตัวเอง ในทุกๆเรื่องราวที่เราสามารถแก้ปัญหาได้ครับ ที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ นั่นแหละ ทำได้ครับ พอเราทำมันได้แล้วเราจะชื่นชมกับตัวเราเอง แล้วเราจะภูมิใจกับมัน แล้วย้อนกลับไปอีกเรื่องนึงครับ สิ่งที่จะทำให้เราอยู่กับปัญหาได้ สิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่กับ การแก้ปัญหาหรือสิ่งท้าทายของเราได้คือ เราต้องมีพลังขับเคลื่อนครับ ซึ่งพลังขับเคลื่อนนี่คือพลังของความรัก พลังขับเคลื่อนคือพลังที่เรากำลังคิดว่าเรากำลังทำสิ่งนี้ให้กับใคร เหมือนผม พลังขับเคลื่อนของผมคือผมกำลังทำให้กับครอบครัว ให้พ่อ ให้แม่ ให้พี่น้อง เวลาเราเจอปัญหาเจออุปสรรคปุ๊บ ไอ้พลังขับเคลื่อนตรงนี้แหละครับ ที่จะพาเรา ก้าวข้ามผ่านปัญหานั้นได้ ดังนั้นเพื่อนๆที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้นะครับ หรือกำลังชมอยู่ตอนนี้เนี่ย บอกเลยว่า เพื่อนๆต้องมีเรื่องนี้นะ เพราะเพื่อนๆต้องเจอปัญหาแน่นอน แต่วันนี้ผมจะให้อีกสามข้อกันแล้วกันนะ ไหนๆก็มาละ ให้อีกสามข้อว่าวันนี้เนี่ย ถ้าเราเจอปัญหา แล้วเราจะแก้ปัญหานั้นได้อย่างไร เราจะก้าวข้ามผ่านปัญหานั้นได้อย่างไรครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือ เราจะต้องมองปัญหานั้นให้เป็นเรื่องของคนอื่น ลองสังเกตตัวเอง ทำไมเราถึงเป็นนักแก้ปัญหาให้กับเพื่อนของเราได้ ทำไมเวลามีคนมาปรึกษา เรื่องปัญหา เราแก้ปัญหาให้กับเขาได้ เพราะ มันไม่ใช่ปัญหาของเรา เราจึงมองเห็นวิธีการและทางออก แต่ถ้าเรื่องนั้นเกิดเป็นปัญหาของเรา ทำไมบางครั้งเราถึงแก้ปัญหานี้ไม่ได้ นั่นแหละครับ น่าสนใจนะ เพราะเราโฟกัสครับ เราโฟกัสกับปัญหา เรามัวแต่หา เรามัวแต่หาเหตุผลว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์นี้ มันเป็นเพราะอะไร ทำไมนะ แล้วทำไม แล้วเพราะอะไร สุดท้ายท้ายสุด มันก็วนอยู่ในเรื่องของปัญหานั่นแหละ ยังไม่เจอทางออกสักที แล้วทำไมเราถึงแก้ปัญหาให้กับเพื่อนของเราได้ เพราะเราไม่ได้เอาตัวเราไปอยู่ในคำว่าปัญหา เราไม่ได้เอาตัวเราไปโฟกัสกับคำว่าปัญหาครับ แต่เราเอาตัวเรามาโฟกัสกับหาทางออกให้กับปัญหาของเพื่อนของเรา ถ้าจะให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อนๆเคยไปดูกีฬาใช่ไหมฮะ ยก ยกตัวอย่างกีฬาฟุตบอล เวลาเราอยู่บนอัฒจันทร์ มองจากคุณผู้ชม มองจากคนดูบอล จากอัฒจันทร์ลงไปด้านล่างเนี่ย เราสามารถเห็นเกมการเล่นบอลได้ เราสามารถเห็นว่าเกมนี้ควรจะต้องแก้แบบไหน ปัญหาของเกมนี้ควรจะต้องแก้อย่างไร เพราะเราอยู่บนมุมสูง แล้วเราก็ไม่ได้อยู่บน เราไม่ได้อยู่ในมุมของคนที่เป็นปัญหา แต่เราอยู่ในมุมของคนที่กำลังดูอยู่ มุมของคนอื่น และในขณะเดียวกันครับ ทำไมนักฟุตบอลถึงแก้ปัญหาไม่ได้ ทำไมเขาถึงไม่สามารถแก้ปัญหาไม่ได้ ทำไมแก้ปัญหาไม่ได้ทั้งนั้นที่ว่าเขาเป็นผู้เล่น นั่นแหละครับ เหมือนกัน เขามองไม่เห็นหรอกวิธีการแก้ เพราะเขากำลังจดจ่อแล้วเขาแบบปุ๊บปั๊บต้องทำทันทีอย่างเงี้ย เช่นเดียวกันครับ ที่อธิบายอย่างเงี้ย นั่นกำลังจะบอกว่า เวลาเราเจอปัญหา ลองพาตัวเองออกจากจุดที่เป็นปัญหา ไม่ต้องโฟกัสกับปัญหาครับ แล้วเราจะหาวิธีการแก้ปัญหานั้นออกมาได้เองโดยอัตโนมัติ โอเคไหม ลองดูครับ มันไม่ได้ยากเลยนะ มันไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับผมนะฮะ นี่คือเรื่องที่หนึ่งคือ มองปัญหาให้เป็นปัญหาของคนอื่นซะ มันง่าย ยิ่งเราแบกปัญหาหนัก โอ้โห ยิ่งหนัก บางครั้งสิ่งที่เป็นความท้าทายนะ ปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ย เราเก่งนะ เก่งมากที่จะไม่ให้ปัญหาเล็กๆเนี่ยเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้น เปรียบเสมือนเวลาเราถือน้ำหนึ่งขวดเนี่ย สมมติน้ำมีน้ำหนัก ห้าร้อยมิลลิลิตร มันไม่ได้หนักอะไรหรอก เราถือได้ เปรียบเสมือนปัญหานะ แต่ถ้าเราปล่อยให้ระยะเวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมง ก็ยังถือได้อยู่ ผ่านไป สามชั่วโมง น้ำ ห้าร้อยมิลลิลิตรเนี่ย เริ่มมีน้ำหนัก เริ่มหนักขึ้น ทั้งๆที่ว่าตอนแรกมันเบานะ แล้วทำไมตอนนี้มันหนัก ผ่านไปครึ่งวัน เราแทบอยากจะเขวี้ยงน้ำขวดนี้ออกไปอ่ะ มันยิ่งหนัก ทำให้แขนเราเริ่มล้า ถูกไม่ถูก ถ้าน้ำนั้นเป็นปัญหา แล้วเราโฟกัสกับมัน มองดูแต่ปัญหา เห็นแต่ว่ามันเป็นปัญหา มันก็จะทำให้เราอ่ะหนักกับการที่จะแก้ปัญหา แต่ถ้าเราวางขวดน้ำนั้นทิ้งไว้ เราไปโฟกัสเรื่องอื่น แล้วกลับมาดูอีกทีนึง อ่ะ ปัญหามันก็เป็นปัญหาเล็กๆ ซึ่งเดี๋ยวเราก็แก้มันได้ นี่แหละชีวิตมีแค่นี้ครับ มุมมอง วิธีคิด และวิธีการ ที่จะทำให้เราเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นทั่วไป อย่าเอาประสบการณ์ อย่าเอาคำตอบของคนอื่นครับ มาตัดสินใจ แล้วมาบอกว่าฉันจะต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยถ้าฉันทำอย่างนั้น เขาเคยทำอย่างนั้น แล้วเขาไม่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นถ้าฉันทำอย่างนั้น ฉันต้องไปแบบเขาแน่เลย อย่านะครับ บอกเลยว่าอย่าฮะ อันตรายมาก และไม่ควรอย่างยิ่งครับ แต่ละคนเกิดมาไม่เหมือนกันอยู่แล้วล่ะ ในเมื่อสิ่งที่เราสามารถเลือกได้มันคือความสุข แล้ววิธีแก้จงมั่นใจในทุกๆการแก้ปัญหาของเรา จงมั่นใจในทุกๆการตัดสินใจของเราที่เรากำลังจะทำมันอยู่ครับ โอเคไหม ดังนั้นมองปัญหานี้ให้เป็นเรื่องของคนอื่น กับสองครับ มองปัญหาให้เป็นเรื่องท้าทาย นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนครับ มักจะพูดตรงกันว่า งานที่พวกเขาชอบคือการแก้ปัญหาครับ นี่ งานที่พวกเขาชอบคือการแก้ปัญหา พวกเขามองปัญหาเป็นความสนุก เช่นกันครับ ผมก่อนหน้านี้ก็เป็นพนักงานธรรมดา กว่าจะขึ้นมาเป็นหนึ่งในทีมบอร์ดบริหาร เราเติบโตได้เพราะเราเป็นนักแก้ปัญหาครับ บริษัทเขาต้องการคนที่แก้ปัญหาเก่ง มีวิธีคิด มีวิธีการ มีความกล้า และแก้ปัญหาได้ ไม่ได้แก้ได้ทุกปัญหาหรอกครับ แต่ส่วนมากแก้ได้ เพราะเรามองว่าปัญหาคือเรื่องท้าทาย เรามองว่าปัญหาคือเรื่องสนุก แต่วันนี้ถ้าเราว่าเรามองว่าปัญหาเป็นปัญหา มันก็จะเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้น แต่ถ้าเรามองปัญหาคือเรื่องสนุก มันก็จะเป็นเรื่องสนุกของการแก้ปัญหา แต่ถ้าเรามองว่าปัญหาคือเรื่องท้าทาย มันก็จะเป็นความท้าทายในการแก้ปัญหา อย่างที่บอกว่าเรามองมันแบบไหนครับ วันนี้ผมและหลายๆคนที่เป็นผู้บริหาร ผมว่านะ เขามองปัญหาคือเรื่องสนุก เขามองปัญหาคือสิ่งท้าทาย มองเหมือนกับการเล่นเกม หลายๆคนเคยเล่นเกมถูกไหม แน่นอนกว่าเราจะผ่านด่านในแต่ละเกมได้เนี่ย เราต้องอาศัยความพยายาม อาศัยความตั้งใจ และก็เกมแรกๆ ต้นๆ เวลาเราผ่านได้เนี่ย รู้สึกว่ามันง่ายเหลือเกิน แต่พอมันอยู่ในเลเวลหรือว่าอยู่ในระดับที่สูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ย มันยากขึ้น มันยากขึ้น เราต้องอาศัยความตั้งใจ อาศัยการแก้ไข อาศัยการแก้เกมให้ได้ แล้วพอแก้ไม่ได้ แล้วก็เครียดก็จะแบบนู่นนี่นั่น แล้วก็ไม่อยากทำมัน หรือบางคนที่ไม่ได้ ตั้งสติแก้มันใหม่ แล้วลองดู ถูกไหมฮะ แต่พอเราแก้มันได้ครับ ผ่านด่านได้ สิ่งที่เราได้รับคืออะไรครับ รางวัล เราได้รับรางวัลกลับมาจากการแก้ปัญหา ทุกๆการแก้ปัญหา ทุกๆสิ่งที่เราเครียด หรือว่าเรามองว่ามันเป็นปัญหาเนี่ย พอเราผ่านมันมาได้ปุ๊บ เราจะเห็นอีกความสว่างในช่องทางหนึ่ง จริงๆ แล้วเรารู้สึกว่า เออ ทำได้ว่ะ ไม่ได้ยากเลย ฮะ ทำได้นะครับ เนาะ นี่คือเรื่องต่อไปนะฮะ นั่นคือข้อที่สอง คือเรามองว่าปัญหาคือสิ่งท้าทาย และต่อไปครับ เรามองให้ปัญหาเป็นโอกาสครับ เหมือนที่บอกว่าทุกๆวิกฤตมีโอกาสอยู่เสมอ คนจะสำเร็จ สำเร็จจากสิ่งนั้นครับ ยกตัวอย่างวันนี้ฮะ ในช่วงของวิกฤตการณ์โควิด ถ้าเรามองว่าโควิดเป็นปัญหา เราก็จะอยู่เฉยๆ แต่ทำไมหลายๆคนมีรายได้และมียอดขายเติบโต เพราะโควิด เพราะเขามองเห็นโอกาสในวิกฤต ทำไมหน้ากากอนามัยแมสถึงขายดี ทำไมเจลแอลกอฮอล์ถึงขายดี ทำไมไรเดอร์ถึงมีรายได้มากยิ่งขึ้น ทำไมอาการขายอาหารผ่านออนไลน์ถึงได้รับความนิยม วันนี้ถ้าเรามีร้านอาหาร และเราไม่ได้เอาเรื่องราวของร้านอาหารของเรานี้มาอยู่บนโลกของออนไลน์ ร้านอาหารนี้ก็จะเจ๊งไปกับโควิด แต่ถ้าเราเอาร้านอาหารนี้ มองว่ามันเป็นโอกาส ลองดูเอามาโพสต์บน Facebook เอามาโพสต์บนช่องทางของออนไลน์ มันก็จะทำให้เราเห็นรายได้ เห็นโอกาสในวิกฤต วันนี้คุณสังเกตไหมครับว่าธุรกิจร้านอาหารเนี่ยหรือว่าธุรกิจส่งอาหารสั่งสินค้าสั่งอาหารออนไลน์เนี่ยเติบโตมากๆเลย นี่คือเติบเติบโตจริงๆนะ ดังนั้นครับ วันนี้ครับ อย่ามองว่ามันเป็นปัญหาฮะ แต่ให้มองว่าเป็นโอกาส โอกาสที่จะพัฒนาหลายๆอย่างของเรา คนเราจะเก่งขึ้นเราต้องผ่านบททดสอบครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วเก่งขึ้นมาเลยเป็นไปไม่ได้ฮะผมกล้าพูดเลย จึงอยากให้กำลังใจครับวันนี้อยากให้กำลังใจอยากให้แนวคิดอยากให้วิธีคิด เพราะผมคนหนึ่งผมก็มั่นใจว่าผมไม่ได้เป็นคนที่ร่ำรวยแต่ผมเป็นคนที่มีความสุขด้วย วันนี้ใครที่กำลังติดตามเพจของผมครับ ผมกำลังให้คุณมามีความสุข ในสไตล์ที่เป็นคุณไม่เดือดร้อนคนอื่น มีหมื่นก็มีความสุขมีแสนก็มีความสุขมีล้านก็มีความสุขเพราะความสุขมันอยู่ที่เราตัดสินใจ อย่าให้คนอื่นมาตัดสินใจความสุขของเราครับ และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคือ ยิ่งร้องไห้หนัก ยิ่งล้มเหลวมากนั่นคือหมายความว่า ยิ่งสำเร็จมาก เพราะทุกๆความล้มเหลวเนี่ยทุกๆน้ำตาที่เสียไปเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่ามันมีค่าเพราะเราจะได้เอาเรื่องนั้นเนี่ยมาปรับตัวเราเองครับให้เราเก่งขึ้นแล้วก็ให้เราแกร่งขึ้นนั่นเองครับ วันนี้นะฮะผมอยากจะบอกว่าเมื่อพายุหยุดลงเมื่อไหร่ ฟ้าหลังฝนยังไงก็สดใสอยู่เสมอครับขอให้เพื่อนๆเชื่อนะครับว่าเราจะผ่านมันไปได้เมื่อเราผ่านมันไปได้ปุ๊บเราจะแกร่งขึ้นเราจะแข็งแรงขึ้นและความสำเร็จนั่นแหละครับมันจะตามมาวันนี้ในช่วงสุดท้ายบอกเลยว่า ขอให้คุณรวย ขอให้คุณมีความสุข ขอให้คุณสำเร็จ ในแบบของคุณ อยู่กับปัญหาอย่างมีความสุข แล้วค่อยๆแก้ไปทีละ step ครับ แก้ไปทีละ step แล้วเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าชีวิตนี้เฮ้ย มันมีความสุขมากเลยนะ ทุกเรื่องราวมันอยู่ที่การตัดสินใจด้วยนะ อ่ามันอยู่ที่การตัดสินใจว่าเราอยากจะผ่านมันไปไหมหรือว่าเราแบบเอ้ยมันเป็นปัญหา มันคืออุปสรรคอะเราผ่านมันไปไม่ได้หรอกเรามันไม่เก่ง อย่าลดคุณค่าในตัวเองครับ สิ่งที่เราเป็นอยู่เราอย่าลดระดับคุณค่าและความสามารถของเราเด็ดขาดอันนี้ฝากไว้อย่าลืมนะ ชีวิตเป็นของเราครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการ ให้ความสุขของเราเนี่ยออกมาในรูปแบบไหน เพราะเราคือเจ้าของชีวิตครับ ถ้าเรามองไปปัญหาแล้วโฟกัสปัญหา เราก็จะเจอแต่ปัญหา เจอแต่อุปสรรค ความสำเร็จความสุขความร่ำรวยก็ยากที่จะถึง ถึงมือเราอะนะ แต่ถ้าเรามองว่าเฮ้ยมันคือความท้าทายเราสนุกกับมันลองแก้ซิเอาซิวะลองสักตั้งฮะแล้วคุณก็จะรวยแบบมีความสุขในสไตล์ที่คุณเป็นแล้วเจอกันในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ